ซึ่งวันสารทไทยนั้นเป็นวันที่มีความเชื่อกันตั้งแต่ครั้งโบราณอาจารย์ ว่าเป็นวันที่บรรดา ลูกหลาน ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้แก่ผีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่วันนี้ ทางวัดได้ประกอบพิธีเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษ ตลอดจนทั้งผีที่เสียชีวิตจากโควิด-19 ที่ได้มาทำการฌาปนกิจศพที่วัดเถรพาย เพื่อเป็นการแสดงออกต่อผีบรรพบุรุษผีปู่ย่าตายาย ตลอดจนทั้งเป็นการเซ่นไหว้ผีที่เสียชีวิตจากโควิด-19 ที่ได้มาฌาปนกิจศพที่วัดเถรพายที่ผ่านมา จากที่ทางวัดเถรพายได้ดำเนินการบูรณะเตาเผาศพเป็นระบบน้ำมันชนิดไร้มลภาวะที่เป็นพิษ ปัจจุบันนี้นะทางวัดได้ดำเนินการปรับปรุงติดตั้งเตาเผา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ทำการจำลองหุ่น นายไวรัสโควิด-19 เพื่อทำการเผา เพื่อเป็นการทดสอบนะเมรุเตาเผาของวัดเถรพายที่ได้ติดตั้ง ในวันนี้นั้นในส่วนของโครงสร้างเมรุเตาเผานั้นก็ยังไม่แล้วเสร็จนะเกิดเนื่องจากว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดพายุลมกระโชก ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้หลังคามุงกระเบื้องของเมรุฌาปนสถานวัดเถรพายเกิดความเสียหาย ก็ต้องดำเนินการในการเปลี่ยนหลังคามุงกระเบื้องใหม่ นะก็ต้องขออนุโมทนากุศลจิตของญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกันมานะตามกำลังศรัทธาที่มีต่อวัดเถรพาย ฉะนั้นบุญกุศลต่างๆนะในวันนี้ซึ่งที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ร่วมด้วยกับทางวัดนะบริจาคตามกำลังศรัทธาเข้ามาก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลจิตอย่างยิ่ง ขอเจริญพร
สำหรับเครื่องเซ่นไหว้เรายังไงต่อครับ